ครับสวยเงามาก อย่าบอกนะว่าวันนี้ใช้
เพราะเรามีตัวช่วยที่ดีฮะอ่านี่ครับผมอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่ อยู่ด้านหน้าแล้วนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งขายเลย
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเริ่มก่อนอื่นเลยนะคะ
<laughs>
ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะคะ ทุกๆท่านว่าวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษนะคะ จากน้องปอนกับ L'Oreal ที่มามอบให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยนะคะ จะเป็นโปรโมชั่นแล้วก็ของรางวัลพิเศษเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นเลยนะคะ ซึ่ง Shopee ของเราวันนี้จะมอบส่วนลดพิเศษให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะนะ
อ่า มันคุ้มอยู่แล้วอ่ะ
ใช
ใช่นอกจากได้ดูไลฟ์แล้วยังคุ้มอีก
่ ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ <laughs> ทุกคนอ่ะเดี๋ยวแอร์ให้น้องปอนดูดีกว่า น้องปอนไม่มีมือถือใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
น้องปอนนั่งตอบแฟนคลับเลยค่ะตอนนี้
บางคนกดสีม่วงใส่ตะกร้าเลยครับ
โอ้โห อ่ะ
เลิศเลิศเลิศนี่ชวนเพื่อนมาดูไลฟ์กันเยอะๆนะทุกคน
ใช่ รอช็อปแล้วค่ะ วันนี้ วันนี้ห่อเป็นพิเศษเลย น่าจะพิมพ์ว่ารอหรือเปล่าคะ
อืม อ่าเขาอาจจะแบบว่า มีเล่นคำอะไรอย่างเงี้ยเปล่าใช่ฮะใช่
เล่นคำ หล่อมากคิดถึงพี่ปอนมากนี่ ทุกคนคิดถึงน้องปอนวันนี้นะคะ
ใช่
แอบบอกนิดนึงว่าเรามีกิจกรรมพิเศษจากน้องปอนมามอบให้ด้วยนะคะ นอกจากโค้ดส่วนลดแล้วเนี่ยอย่าลืมนะคะ เราจะมีกติกาการแจกโพลารอยด์ทั้งหมด
อ่า
สิบ รางวัลด้วยกันอันเนี้ย
สิบรางวัล
บอกไว้ก่อนเลย น้องปอนเอ่อถ่ายรูปหรือยังคะ
คุ้มมากบอกเลย ยังไม่ได้ถ่ายครับหรือว่าจะให้ถ่ายสดๆให้ดูก็ได้นะครับผมไม่ติดเหมือนกัน
อ่า background นี้เลยเหรอใช่ไหม
ก็ให้ทุกคนได้แบบได้เห็นว่าเราถ่ายให้ทุกคนจริงๆอ่ะเออ่
แน อ่ะเดี๋ยวแอร์ขออนุญาตดูในตะกร้าก่อนนะคะ คือในตะกร้าเนี่ย จะเป็นตะกร้าแรกทุกคนฟังดีๆนะคะ การที่จะได้ของรางวัลนะคะ ที่เป็นรูปโพลารอยด์จากน้องปอนนะคะ กดสั่งซื้อตะกร้าเซ็ต Hair Dryer Pack Set ก็คือตะกร้าหนึ่งของเรานะคะ สูตรใดก็ได้จำนวน สอง เซตด้วยกัน แล้วก็ใช้โค้ดในไลฟ์เป็นโค้ดคอยคืน
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
ในนี้จะมีเอ่อ Elseve นะคะ Hyaluron Moisture มี Total Repair แล้วก็มี
ครับ
For Resist นะคะ ไม่ว่าจะสูตรไหนก็ได้
ครับ
ได้หมดทั้ง สาม สูตรเลยแต่ว่าต้อง สอง เซตนะคะ
สองเซตนะครับ
เราจะมีการแจกแอบบอกไว้ก่อนได้ไหมคะ ทุ่มครึ่ง เฮ้ยแอบบอก
แอบบอกไว้ก่อนเลย
อ่ะเราเปลี่ยนแล้วกันทุ่มยี่สิบอ่ะ
ทุ่มยี่สิบแล้วกันนะครับ
<laughs> เธอสักเดี๋ยวเราเราเราบอกให้น้องปอน random เอานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องปอนเนี่ยถ่ายกันแบบสดๆในไลฟ์เลย
<laughs> ครับผมได้ครับ สดๆเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยนี่อ่า
ใช่ เราจะแบ่งเป็นสองช่วงนะน้องปอน
ได้ครับ
ช่วงละห้าใบดีไหมคะ
น่าสนใจฮะ
นี่โอเคได้เลยค่ะ
อืม
อย่าลืมนะกดใส่ตะกร้าเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าให้เลือกให้แฟนคลับ น้องปอนจะเลือกเซตไหนดี สมมติแฟนคลับถามว่าน้องปอนจะใช้ตะกร้าไหนดี สีไหนสีม่วง สีขาวหรือสีดำดี
เอาตรงเชื่อไหมครับว่าผมอะอยากแนะนำให้ลองทุกสีเลย
อ่า
คือจริงๆแล้วอ่ะทุกคนอาจจะไม่รู้อะไรเวลาที่ผมแบบว่าเลือกใช้แชมพูหรือว่าครีมนวดเนี่ยคือบางทีอ่ะแต่ละชนิดมันแตกต่างกันนะ
ค่ะ อืม
และยิ่งแบบอย่างเราเนี่ยทำงานวงการบันเทิงเราอาจจะต้องแบบเซ็ตผมเจอสเปรย์บ่อยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการที่เราจะมีแบบว่าหลายชนิดไว้ใช้ในแต่ละ แต่ละแบบเนี่ยมันมันมันแตกต่างกันครับ
ค่ะ ใช่
ใช่อย่างเช่นสมมุติเนี่ยเราไปทำงานแบบตากแดดมาแบบเจอแสงเยอะอะไรเงี้ยมาทำให้ผมมันได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
เราก็อาจจะมีตัวแชมพูที่มันไว้สำหรับช่วยผมมันด้วยอะไรเงี้ยใช่
อ่านี่ตัวนี้เลยผมเสีย นี่ตัวนี้ผมเสียนะคะ แล้วก็ตัวนี้เน้นเป็นตัวบำรุง
ครับ
ผมหอมนุ่มเด้ง ยาวนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงตัวนี้
ใช่
นานนะแล้วก็มีตัวนี้นะคะที่เป็นขวดขาวเลือกได้เลยนะคะ สาม สูตรนะคะ แต่ว่าต้อง สอง เซต
สองเซตคือผมอยากจะบอกว่าเนี่ยอย่างอย่างสำหรับบางคนที่ไม่รู้จะจะแบบใช้ยังไงหรือว่าแบบมีหลายอันแล้วจะใช้ยังไงคือผมก็แนะนำได้ว่าเนี่ยสมมติใครแบบไปเซ็ตผมมาหรือไปเจอแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรที่ทำให้ผมเสียเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวนี้ก่อนไว้สำหรับซ่อมแซมหรือ
ค่ะ
repair ก่อน
ใช่แล้ว
อ่าแล้ววันต่อมารู้สึกว่าเออวันนี้เราไม่มีงานทำอ่ะอยู่แต่บ้านเราก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับซึ่งจะบอกเลยว่าทั้งผู้หญิงหรือผู้ชายเราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ
เออ ตัวนี้ ใช่แล้วค่ะ มีถามกติกาอีกรอบหนึ่งอ่ะ ได้เลยค่ะ โอเค กติกาอีกรอบหนึ่งนะคะ ฟังดีๆนะคะ ทุกคน กติกาของเราก็คือเอ่อใครที่อยากได้รูปโพลารอยด์ของน้องปอนเราจะแบ่งเป็นสองช่วง เอาแบบนี้นะคะ
ครับ
ช่วงแรกเนี่ย เดี๋ยวจะให้น้องปอน random ละกันว่า
ได้เลย
จะแจกช่วงไหนดีนะคะ ใครดีใครได้ เราต้องเน้นความไวในการกดชำระเงินนะคะ
อ่า
เพราะว่าเราจะนับจากเวลาที่ท่านนั้นเนี่ยกดชำระเงินนะคะ
ซึ่งผมรู้สึกมันได้ตื่นเต้นนะมันเหมือนกับว่ามันแข่งกันเนี้ยมันรู้สึกมันเหมือนกับมันมี challenge อย่างเงี้ยเออ
นะ แข่งกันกด ไม่ตอนนี้คือตอนนี้เริ่มรีอินเทอร์เน็ตแล้วนะว่าเน็ตใครที่เริ่มรวนนะคะ หรือว่าเริ่มแบบไม่ดี
ใช่
ต้องเช็คอินเทอร์เน็ตดีๆนะคะ เพราะว่าเราจะนับจากเวลาการจ่ายเงินเนาะน้องปอน
ใช่ครับซึ่งผมอยากบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่แบบว่าอ่ะอยากชวนเพื่อนๆมาดูหรือเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมานะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะทางที่ดีนะแอนแนะนำให้กดใส่ตะกร้าเอาไว้ก่อนเลย
อ่า ครับ
ก็คือตะกร้าที่หนึ่งนะคะ ย้ำนะตะกร้าที่หนึ่งเป็นตะกร้าเซต hair dryer pack set นะคะ จะได้ตัวแชมพูได้ conditioner แล้วก็ได้ตัว oil ไปด้วย และที่สำคัญนะคะ จะได้ตัวนี้ไปด้วยนะคะก็คือน้องไดรแอร์ให้ดูสีม่วงน่ารักมาก
คุ้มมาก ใช่
ของเออเลยชาชานะคะ อันนี้ก็คือได้ไปเลยในเซตนะครับ แต่ต้องจำนวนสองเซตด้วย
สองเซต
และ condition อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องใช้โค้ดในไลฟ์เป็น coin คืนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสอง condition นี้นะ กดใส่ตะกร้า สอง เซต และใช้โค้ดในไลฟ์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เท่านั้นเอง
ซึ่งผมอยากจะบอกเลยนะครับผมว่านอกจากความคุ้มที่เราซื้อสองเซตแล้วแบบว่าช่วยบำรุงผมแล้วเนี่ยเรายังได้ไดฟรีไปอีกด้วย
ใช่ เอาไว้เปล่า
ซึ่งข้ามเรื่องนี้ไปซึ่งผมเคยเป็นมาก่อนเมื่อก่อนเวลาผมอาบน้ำเสร็จเนี่ยผมมันจะจะไม่ชอบแบบไดผมผมจะปล่อยให้มันแห้งอัตโนมัติเลยแต่ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันทำให้ผมเสียกว่าเดิมนะการที่เราปล่อยให้ผมมันแบบมันมันเปียกแล้วเราไม่ไม่แบบไม่ไดผมไม่เป่าผมไม่แห้งอ่ะ
ทำไมคะ อืม ใช่ เหมือนบางคนจะมีรังแค
ใช่ครับใช่
ด้วยนะก็ควรจะเป่าผมให้แห้ง
ใช่
ไม่มีไดร์ทำยังไง ซื้อเซตนี้ค่ะ
นี่ครับอ่า
นี่ มีลูกค้าถามมาว่ากดตะกร้าไหนคะน้องปอนถึงจะได้น้องปอนไป โอ้โหหล่อเลยค่ะตอนนี้
จริงๆแล้ว อ่าผมก็เป็นเป็นเป็นของทุกคนอยู่แล้วครับผมอ่าครับยังไงก็
<laughs>
ถึงจะยังไงก็ช่างแบบ ฝากกิจกรรมด้วยนะครับ
โอเค
อย่างน้อยก็ได้รูปโพลารอยด์เราไปด้วยใช่
ทุกคน ใช
่
อ่ะ กดตะกร้าหนึ่ง สอง หรือ สาม ก็ได้ใช่ไหมคะ ตะกร้าใช่แล้ว ตะกร้า หนึ่ง สอง หรือ สาม ก็ได้ เพราะว่ามีทั้งหมด สาม สูตร แต่ต้องเป็น สอง เซต
เท่านั้น
เท่านั้นนะคะ กติกานี้ก็คือเอ่อเดี๋ยวเราจะบอกแล้วกัน น้องปอนให้น้องปอนเลือกเลยว่าน้องปอนจะแจก ช่วงเวลาไหน ทุกคนจะได้เตรียมรอ
ผมจะแจก ห้าใบแรกเนี่ย
ตอน
ประมาณ ทุ่มครึ่งแล้วกันครับ
อ่า โอเค
ถือว่าเป็นเวลาครึ่งครึ่งพอดี
โอเคค่ะ
ครับ
แต่ใบที่สองเราเราค่อยบอก
วันที่สองเดี๋ยวเราค่อยบอก
รอบที่สองรอก่อน
รอบที่สองเดี๋ยวค่อยบอก
ให้ตื่นเต้นนิดนึงเผื่อใครพลาดรอบแรกไป
ให้ตื่นเต้นก่อน
รอบที่สองเขาจะได้มีหวังอีกรอบหนึ่งนะคะโอเค
ใช่ ครับ
รอบแรกทุ่มครึ่ง
ครับ
ตอนนี้เหลือเวลาอีก
สิบห้านาทีประมาณใช่ครับยังมีเวลาเยอะเรามาพูดคุยกันก่อน
สิบห้านาทีอ่า เวลาดี